โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมาเฉลยการบ้านเนาะที่ได้ให้ไปตะกี้นะครับ แต่ ให้ไปเมื่อกี้นะ ตอนที่แล้วนั่นแหละ มาดูฮะ ข้อที่ 10 ครับ เขาบอกว่าถังทรงกระบอก มันเป็นทรงกระบอกนะ มีรัศมี 5 เซน สูง 14 เซนติเมตร มีน้ำโอเลี้ยงอยู่เต็มพอดีเลย ถ้าต้องการนำกรวยที่มีรัศมีปากกรวย 3 เซนสูง 7 มารองรับน้ำโอเลี้ยง จะแจกคน โดยการเทให้พอดีเต็มกรวยทุกครั้งเนี่ย จะต้องเอากรวยมากี่อันนะครับ มันก็เหมือนว่าหนูจะต้องหาปริมาตรของถังนี้ก่อน แล้วก็ไปหาปริมาตรของกรวย แล้วก็เอาปริมาตรของถังตั้ง หารด้วยปริมาตรของกรวย ก็จะได้จำนวนครั้งในการเท ประมาณนี้ เช่น น้ำขวดหนึ่งมี 1000 ml มีแก้วใบหนึ่งสามารถบรรจุได้ 200 เด็กๆก็จะรู้ทันทีว่ามันสามารถเทได้ 5 ครั้ง 5 ครั้งที่เกิดขึ้นคือเอา 1,000 ตั้งหารด้วย 200 นั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ต่างกัน การหาปริมาตรของถังตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามาหารด้วยปริมาตรของกรวย ไปเริ่มกันเลยฮะ ถังนี้รัศมี 5 สูง 14 ขอเขียน รัศมี 5 สูง 14 ก็จะกลายเป็น ปริมาตรเท่ากับ พาย r กำลัง2คูณ h พายก็คือ 22 ส่วน 7 คูณ r ก็คือ 5 คูณ 5 คูณ h คือ 14 นะครับ ตัดได้ตัดเหลือ 2 นะ อันนี้ก็กลายเป็น 25 25 คูณ 2 กลายเป็น 50 1 2 2 2 2 คูณ 50 เท่ากับ 1100 นะครับ ตอบ เท่านี้ นี่คือปริมาตรของถัง ทีนี้ไปดูปริมาตรของกรวยครับ กรวยเขาบอกว่า กรวยตัวนี้มีรัศมีเท่ากับ 3 มีส่วนสูงเท่ากับ 7 นะครับ ส่วนสูงเท่ากับ 7 นะ ปริมาตรของกรวยนะครับ ก็เกิดจากพื้นที่หน้า1ส่วน3คูณพื้นที่หน้าตัดคือพาย r กำลัง2แล้วก็คูณด้วยรัศมีนะครับ พูดผิดคูณด้วยความสูง1ส่วน3คูณ22ส่วน7คูณรัศมีคือ7คูณ7คูณด้วย h พูดผิดรัศมีคือ3นะครับเป็น7ไง3คูณ3แล้วก็คูณส่วนสูงคือ7ครับ ตัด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 นะครับ ก็จะเป็น22คูณ3นะครับ ตอบ66ทีนี้ครับปริมาตรทั้งหมดคือ11100ครับ ปริมาตรกรวยที่เอาไปหารคือ66ตั้งหารครับ1100หาร66 66 1เป็น66เหลืออยู่4เหลืออยู่5 0มันจะได้6 9 54ประมาณ18กว่า 18 กว่าๆ อ่ะทีนี้ก็เหมือนจะไม่ออกเลยอ่ะถ้างั้นลองเอาปริมาตรที่ยังไม่คูณเป็นตัวเลข ปริมาตรที่ยังเป็นตัวนี้ก็คือ22คูณกับ5คูณ5คูณ2ส่วนปริมาตรตัวนี้ก็คือเป็น22คูณกับ3ถ้าเราเอามาตั้งหารกันก็กลายเป็น22คูณ5คูณ5คูณ2นี่คือของถังแล้วก็ของกรวยคือ22คูณ3ตัด มันก็จะได้เป็น50ส่วน3โอเคไม่ลงตัวเหมือนกัน อยู่ที่ประมาณ50ตั้ง หารด้วย3 3 1 3เหลือ2 0 3 6 18ถึง7ไหมไม่ถึงนะครับประมาณ16กรวยที่มันจะเต็มพอดี นะไม่ถึง17นะครับตอบ16นะถึงจะเต็มพอดี นะครับแต่เขาบอกว่าจะต้องเอากรวยมากี่อันถึงจะเพียงพอโดยไม่ให้น้ำโอเลี้ยงเหลือ เราก็ต้องเพิ่มให้กลายเป็น17นะครับเพราะว่าถ้าเอามา16มันจะเหลือเศษของน้ำโอเลี้ยงอะถ้าเราเอามา17มันจะพอดีเป๊ะๆนะครับดังนั้นให้ตอนนี้คือหยิบมา17นะครับ ต่อไปข้อ11ลูกถ้าต้องการนำทรงกลมรัศมี6นิ้วทรงกลมตันก็คือลูกกลมตันๆมาหลอมเป็นทรงกระบอกที่มีรัศมี3นิ้วจะมีส่วนสูงเท่าไหร่ก็คือเอาทรงกลมมาหลอมนะครับแสดงว่าปริมาตรของทรงกลมเนี่ยไม่ได้หายไปไหนแค่ละลายกลายเป็นทรงกระบอกแค่นั้นเองทรงกลม นะครับเอามาปรับให้กลายเป็นทรงกระบอก ทีนี้เราต้องหาปริมาตรของทรงกลมก่อนเพื่อเอามาหลอมละลายตัวนี้ปริมาตรไม่เปลี่ยนนะครับปริมาตรไม่หาย ปริมาตรไม่ได้หายไปไหนนะครับไม่หายเนาะแค่มันแค่หลอมเหลวนะครับนึกถึงแบบ เอาเหล็กไปหลอมเนี่ยก็เอามาทำเป็นแท่งเหล็กอะไรเงี้ยเหล็กก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับแค่เปลี่ยนรูปร่างเฉยๆทีนี้ทรงกลมตัวนี้มีรัศมีเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยไปเช็ค ทรงกลมตัวนี้ครับมีรัศมีเท่ากับ6นิ้วนะ6นิ้ว ปริมาตรของมันก็คือ4ส่วน3คูณ พายคูณ6กำลัง3คือ6คูณกัน3ครั้งอ่ะ นี่คือปริมาตรของมันนะครับครูไม่หาเป็นตัวเลขออกมานะครูจะติดไว้แบบนี้ครับ เพราะว่าเวลาเราไปเทเป็นทรงกระบอกเนี่ยปริมาตรมันจะเท่าเดิมซึ่งสูตรของทรงกระบอกก็คือ พาย r กำลัง2 h ซึ่งตัวนี้เท่ากับ3ก็กลายเป็นพาย r ก็คือ3คูณ3คูณ h นะสังเกตทำไมครูไม่ทำเป็นตัวเลขเพราะว่าครูรู้อยู่แล้วว่ามันจะตัดกันนะครับคือการปรับปริมาตรเปลี่ยนปริมาตรเปลี่ยนรูปร่างเอ้ยผู้ผิดเปลี่ยนปริมาตรปรับปริมาตรเปลี่ยนรูปร่างอะไรพวกนี้นะครับตัวแปรมันมักจะตัดกันนะประมาณนี้ที่เดี๋ยวเราต้องฝึกทำไปเรื่อยๆเราจะได้รู้ว่าตัวแปรมันตัดกันนะครับไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยไปดูต่อ ต่อไปฮะเราก็จะมาตัดนะครับตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ ตัดได้เหลือ2ตัดได้เหลือ2นะครับดังนั้น h ของเราจะเท่ากับ4ส่วน3คูณ2คูณ2ตัวนี้ตัดคูณ2 ตัดไปแล้วครับ ก็จะกลายเป็น8คูณ4เท่ากับ32เท่ากับ h ดังนั้นส่วนสูงของทรงกระบอกที่ได้ก็คือ32นิ้วนะครับ ตอบข้อที่3ต่อไปข้อที่12ครับ ลูกบอลพลาสติกลูกหนึ่งเมื่อเป่าลมแล้วมีเส้นผ่านศูนย์กลาง42เด็กๆก็ต้องทำทันทีว่ารัศมีคือครึ่งหนึ่ง รัศมีต้องเท่ากับ21ผิวโค้งพลาสติกมี4สีสลับกันรวมทั้งหมด12แถบ คิดเป็นพื้นที่เท่าๆกันอยากจะรู้ว่าแต่ละแถบเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ ก็เป็นพื้นที่ผิวนะครับ ซึ่งพื้นที่ผิวของทรงกลมเธอต้องหามาก่อน เธอต้องหาพื้นที่ผิวของทรงกลมมาให้หมด แล้วค่อยไปหาร12แถบ ซึ่งพื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับ ที่มีรัศมีเท่ากับ21สูตรคือ4 พาย r กำลัง2มีค่าเท่ากับ4คูณ22ส่วน7คูณกับ21คูณ21ตัดได้ตัดเหลือ3ก็ติดไว้ครับ4คูณ22คูณ3คูณ21นี่คือลูกบอล1ลูกนะครับ1ลูกที่เราเอาไปหั่นให้กลายเป็น12แถบก็12ไปหารนั่นเองนะครับพยายามตัดได้ตัดนะครับค่อยมาคูณทีหลังก็จะเป็น22คูณ21นี่คือจำนวน1แถบและเด็กๆก็รู้ว่าทันทีว่ามันตอบข้อที่4นะครับก็เกิดจากการคูณเลขธรรมดาไม่มีอะไร นะ ทีนี้ครับข้อต่อไป อีก3ข้อครูขอเฉลยในตอนหน้านะครับครูจะพยายามกระชับนะกระชับเพราะว่าถ้าเด็กๆนะลูกทำโจทย์ตอนหนึ่งประมาณ5ข้อเด็กๆก็จะเบลอหน่อยถ้าเราทำ3ข้อพักหน่อยทำ3ข้อพักหน่อยทำ3ข้อพักหน่อยมันน่าจะได้นานมากกว่าในเรื่องของตัวนี้นะครับเพราะมันจะต้องใช้จินตนาการและการทดเลขดังนั้นขอให้เด็กๆสู้ๆนะลูกพยายามวาดรูปวาดไม่สวยก็พยายามวาดให้ได้นะสู้ๆครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย